สวัสดีจ้า ห่างหายการพูดคุยไปนานพอสมควรวันสองวันนะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปไหนดอกจ้าบางทีเน็ตก็ไม่มีคอนเทนต์ทำเนาะก็เลยเงียบหายไปเมื่อว่าวันแม่แห่งชาติเนาะจ้ะก็พากันไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะมีเจ้ามือเราก็ไปตัวมีคนจ่ายให้ไหมพี่น้องบางทีเน็ตก็ทำไอเนี่ยสานตะกร้านะคะเริ่มขึ้นลายแล้วเนาะเน็ตเริ่มขึ้นลายแล้วนะคะ เป็นลายตัวหนอนธรรมดาทำไว้ใช้เองนะพี่น้องเด้อบ่ได้ทำขายด้วยจ้ะเพราะว่าเน็ตยังฝีมือไม่เนียนถึงขั้นได้จำหน่ายเนาะมันยังดึงไม่สวยลายยังไม่แน่นนะจ๊ะก็เลยทำไว้ใช้เองนะคะ เพราะว่าได้ซื้อโครงมาแล้วซื้อเชือกมาแล้วก็เลยจะทำไว้ใช้เองเนาะไม่ได้ทำขาย ก็เป็นการอะไรอะเปลี่ยนบรรยากาศไปในตัว เวลาเราทำคลิปหลายๆวันเข้าเราก็ปวดหัว เพราะว่ามันไม่มีคอนเทนต์มันไม่มีความคิดที่จะทำอย่างอื่นเราก็ต้องพักเบรกตรงนั้นออกมาเราก็ต้องหาเวลาเป็นของตัวเองบ้างก็มาสานตะกร้าเนาะจ้ะเน็ตสานกระเป๋าให้น้องฝนวันเกิดเสร็จไปแล้วลูกหนึ่งอันนั้นทำด้วยไหมยืดเนาะจ้ะไม่ได้ไหมพรมถักด้วยไหมยืดอันนี้เขาเรียกสานตะกร้ามัดฟางเน็ตอาจจะสานเราไปให้แม่หรือว่าอะไรเน็ตยังไม่รู้เนาะเป็นการสานใบแรกเน็ตอาจจะเป็นใบสุดท้ายก็ได้พี่น้องเพราะว่าเน็ตซื้อมาแล้วมันเสียดายของตั้งไว้ก็ไม่มีประโยชน์ก็ลองหัดใหม่มันก็เลยเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมาเนาะนี่สาเหตุที่เงียบหายก็นี่แหละพักเบรกสมองพักเบรกความคิดพักเบรกคอนเทนต์เพราะว่าทำติดต่อกันมันก็อาจจะดูไม่มีสาระมันอาจจะทำให้คนเข้ามาชมเบื่อในการชมคลิปเราก็ได้ยิ่งเราทำไปแล้วมันวนไปวนมาซ้ำๆซากๆเน็ตก็เลยว่าพักเบรกก่อนช่วงนี้ไลฟ์สดเน็ตก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์เนาะจ้ะมันบ่มีความคิดที่จะพูดกันไหมเวลาเราขึ้นไลฟ์สดเราต้องมีความพูดให้มันประติดประต่อถ้าหากเราพูดแล้วพอหลังๆมาเราคิดไม่ทันเราไม่มีความคิดมันไม่มีคำพูดที่มีสาระมันก็จะทำให้คนที่เข้ามาดูตอนเราไลฟ์สดมันเบื่อหน่ายเนาะนี่ก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดด้วยจ้ะแต่เมื่อนี่สิทำไอ้นั่นข้าวเหนียวแล้วก็ทอดกระดูกหมูให้เด็กน้อยกับพ่อใหญ่จะมีส้มตำไหมนะยังไม่รู้หรือว่าจะทำป่นปลาทูน่านะจ๊ะคิดก่อน ก็ขอให้ ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บเนาะจ้ะเนาะ วันแม่ ถึงเราไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์แบบ อะไรอะหรูหรา มันก็ไม่จำเป็นหรอกพี่น้องสิ้นเปลืองแม่ก็บอกลูก สิ้นเปลืองไม่ต้องไปซื้อนั่นซื้อนี่ทำ อย่างอื่นดีกว่า กินข้าวหรือว่าไปทำอะไรแม้แต่ไอติมแท่งเดียวก็ดี อย่าไปซื้อของ ที่ สิ้นเปลืองไร้ประโยชน์เน็ตเลยไม่ให้เขาซื้อของให้ ก็พากันไปกินก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละพ่อใหญ่ก็ไปนำพ่อใหญ่น่ะรู้สึกจะมีความสุขกว่าคนเป็นแม่เนี่ย ลูกพาไปอันกินก๋วยเตี๋ยว ออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวก็พาพ่อเข้าเซเว่นไปซื้อไอติมให้พ่อ จักวันแม่หรือวันหยังเนี่ยเดี๋ยวนี้แนทว่า มันวันแม่หรือมันวันหยังถามเนี่ย คนเป็นแม่คืองงแท้ หัวแหละเพิ่น ผู้ไม่ใช่แม่อันวันแม่เนี่ย วันพ่อยังบ่ฮอด แต่รู้สึกสิ enjoy กับผู้ที่ว่าเป็นวันแม่ได้นะ เนี่ยว่าเออเว้ย ปวดละนี่แหละชีวิตการอยู่ด้วยกัน ไม่จำเป็นต้องอะไรอะ หรูหราหรือว่า แข่งแย่งชิงดีเอาชีวิตของครอบครัวเราไปเปรียบเทียบกับครอบครัวคนอื่นเนาะจ้ะ ไม่ต้องเอาลูกของเราไปเปรียบเทียบกับลูกคนอื่น ไม่ต้องเอาสามีเราไปเปรียบเทียบกับสามีคนอื่น แค่นี้แหละความสุขมันก็มาแล้ว มันมาโดยที่เราไม่ต้องวิ่งไล่หรือว่าวิ่งตาม ถ้าหากเราทำตัวให้เป็นพยายามวิ่งตามหรือวิ่งไล่ ครอบครัวคนอื่นน่ะ ชีวิตไม่มีความสุข จะอยู่ ด้วยการหายใจกับชีวิตครอบครัวคนอื่น แต่ชีวิตครอบครัวตัวเองหาความสุขไม่เจอ เน็ตเลยบอกชีวิตของเน็ตจะเป็นชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ได้หรูหรา การแต่งตัว การกิน การใช้ชีวิต การดำรงชีวิต จะติดดิน ง่ายๆ สบายๆ ไม่ใช่ว่าเราแต่งงานกับชาวต่างชาติ มีฝรั่ง มาเป็นสามีจะต้องทะเยอทะยาน หรือว่าพยายามทำตัวให้มันมี โปรโมชั่น มี ราศีมี อะไรอะเขาเรียก ประดับประดาบารมี เพราะว่าเราเป็นมาดงมาดาม อันนั้นอะมันเป็นความพยายาม มันจะไม่มีความสุข แต่ถ้าเรา อยู่กับความเป็นจริง ไม่ได้ความ พยายาม หรือไม่ได้อยู่กับความ หลอกลวงนะชีวิตก็จะมีความสุข เดี๋ยวแนทสิไปเว้าข้างนอกกันเด้อคนบางคนเปิด คอมพิวเตอร์ จะสิเห็นบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่แกฟังข่าวฟังอัน อะไรล่ะ ข่าวสารอยู่ก็เลยมาทำข้างนอก เห็นเน็ตบ่ เดี๋ยวว่าถึงไหนแล้ว น้องทายอ่านหนังสืออยู่ นี่ถึงบอกว่า บางคนก็คิดว่าเราเป็นเมียฝรั่งเนาะเราจะต้องมีชีวิตที่ดี การที่คิดว่า มีชีวิตที่ดีเพราะว่าได้สามีฝรั่งน่ะ มันบ่ถูกทั้งหมดและมันก็ไม่ผิดทั้งหมด เพราะว่าบางคนเขาอาจจะแจ็คพอตเขาได้สามีที่มีฐานะดี ชีวิตเขาก็ดีกว่าเรา หรืออาจจะ เป็นแบบไหนเราก็ไม่สามารถไปรู้ได้ แต่ชีวิตของเราน่ะ เรารู้ว่าเราสามารถที่จะทำแบบไหนให้มันมีความสุข เราจะเดินทางแบบไหนที่มันจะทำให้ชีวิตการสมรสของเราไม่ขรุขระไม่สะดุด ดีที่สุดแล้ว การจะไปเน้น ความสุขสบาย ความ เอาแต่ได้หรือว่าการเห็นแก่ตัว นั่นก็คือการ ดูแลแต่ญาติพี่น้องของเราฝั่งเดียว โดยที่ไม่สนใจความรู้สึกของคู่สมรสหรือว่าคู่ชีวิตที่เราใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน มันก็อาจจะทำให้การสมรสอายุสั้นลง การแต่งงาน มีอายุไขที่จบเร็วขึ้นนอกจาก ฝรั่งเขาไม่พูด นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีความรู้สึก เขาไม่ได้มีความ เจ็บปวดเลยพี่น้อง บางคนน่ะ ยิ่งนิ่ง ยิ่งเงียบ ยิ่งอันตราย คนไหนที่เขาพูดออกมาบ้าง อันนั้นมันยิ่งดี เพราะว่าเราสามารถจะได้รู้ถึงความคิดความรู้สึกของเขาว่าเรา ก็ อะไรอะ มองข้ามสิ่งที่ เราไม่สมควรมองข้าม คือการเอาใจใส่เขาบ้าง ถาม ความรู้สึกของเขาบ้าง ว่าเขาเป็นอยู่ยังไง ว่าเขา อะไรอะคือถาม ความรู้สึกของเขาความเป็นอยู่ของเขาอะไม่ใช่เห็นแก่ตัวตื่นเช้ามาก็ถามแต่ ความรู้สึกของตัวเองเนาะวันนี้ ส่งเงินให้แม่ฉันไป วันนี้แม่ฉันต้องการนั่น วันนี้ลูกฉันต้องการนี่ วันนี้หลานฉันต้องการไปนู่น คือเราไม่เคยถามว่าวันนี้เธออยากกินอะไร วันนี้เธออยากทำอะไร บางครั้งเรามองข้ามสิ่งเล็กๆตรงนี้ไป นั่นหมายความว่าเรา บกพร่องต่อหน้าที่ คือเขาเอาแต่ฝั่งของเราอย่างเดียว โดยที่ไม่ แบ่งเวลาให้เขาบ้าง ไม่ถามความรู้สึกของเขาบ้างว่าที่เขาอยู่เนี่ย เขามีความรู้สึกอย่างไร บางคนก็ว่าอยู่ได้ก็อยู่ อยู่บ่ได้ก็กลับบ้านเจ้าของไปแล้ว ถ้าเขากลับไปจริงๆน่ะ คุณสีรู้เลยว่าคุณคิดผิด มีหลายคู่เลยเด้อ ไล่ผัวกลับบ้าน เขาเสียออนอยู่ติ เก็บผ้าพับผ้าเสร็จก็ไปอีลิ ใครที่นั่งร้องไห้ คุณนั่นแหละ นะคะ พูดได้ แต่เวลาถ้ามันเกิดขึ้นจริง คนที่ เสียใจนั่นก็คือตัวเรา คนที่ช้ำใจก็คือตัวเรา คิดว่าเขามาซื้อบ้านซื้อช่องซื้อรถซื้อละให้แล้วมึงอยู่บ่ได้มึงก็หนีกลับบ้านมึงแต่เมียถ้าเขาไปจริงๆอ่ะ คุณจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เนี่ยถึงบอกบางครั้งคำพูดอาจจะทำกระทบกระเทือนจิตใจเขา เหมือนกับเขาแหละเวลาเขาพูดอะไรบางทีเขาพูดกระทบกระเทือนถึงจิตใจเรา มันกับเขาพูดแบบไม่คิดเรายังเจ็บแล้วถ้าเราพูดอะไรที่เราไม่คิดเขาก็เจ็บ คนสองคนการใช้ชีวิตที่จะมีความสุขไม่ใช่อยู่เพราะเงิน ไม่ใช่อยู่เพราะการเห็นแก่ตัว มันต้องอยู่เพราะการเข้าใจกัน การให้ความ อะไรอะปองดองกันการเคารพสิทธิของกันและกัน เงินสำคัญในการใช้ชีวิตคือจับจ่ายใช้สอยก็จริง แต่ถ้าได้เงินจับจ่ายใช้สอยมันซื้อไปแล้วมันหมด ไปวันนี้มันก็หมดวันนี้เงินน่ะแต่ความรักความเอาใจใส่ความดูแลซึ่งกันและกันมันไม่มีวันหมด นะคะ เน็ตเลยยึดติดกับการที่เอาใจใส่มากกว่าเงินทอง แต่ถ้าไม่มีเงินอยู่ไม่ได้ มันจริงไหมมันก็จริง แต่ถ้าอยู่กับเงินอย่างเดียวไม่เอาใจใส่คู่สมรสมันอยู่ได้ไหมมันก็มีวันจบมันก็มีวันที่ทำให้เขาเบื่อหน่ายเหมือนกันฉะนั้น สิ่งสำคัญก็คือ 50-50 ความเอาใจใส่ความดูแลความรักสามีความ แคร์ความ อะไรให้เกียรติซึ่งกันและกัน50เงินทองปัจจัยต้องจับจ่ายใช้สอย50อย่างละ50มันก็จะไปด้วยกันรอด ถ้าคุณเอาอย่างไหนอย่างหนึ่งมากินเกณฑ์ฝั่งไหนฝั่งหนึ่งอะ เงิน80ความสนใจครอบครัว20สักวันหนึ่งจาก20มันก็จะไม่เหลือเลย ถ้าหากเราเอาความใส่ใจมาให้ ครอบครัวสัก60เงินสัก40ความสำคัญการใช้ชีวิตคู่การเอาใจใส่คู่สมรส แต่บางคนเขาก็จะยึดติว่า ดูแลเอาใจใส่มากเกินไปฝรั่งก็จะ อะไรนะ ทะนงตัวได้ใจ การเอาใจใส่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปตามใจหรือว่าเดินตามเขาตามดักเขาหรือทำตามคำสั่งเขา มันก็บ่แม่น เราเป็นเมียเราไม่ใช่ทาสการที่เอาใจใส่นั่นก็คือการ ดูแลเสื้อผ้า การทำอาหาร การถาม อาการความรู้สึก เวลาเขาเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าเวลาเราไปนั่นไปนี่ คุณอยากได้อะไรไหมคุณอยากกินอะไรไหม บางคนบอกบ่ให้ตังค์ก็บ่ซื้อการที่เราเป็นเมีย นะคำว่าเมีย เราซื้อด้วยเงินของเราน่ะ มันก็ไม่ได้ดูว่าแย่นะไม่จำเป็นต้องนั่งว่า เอาเงินเขาซื้ออย่างเดียว ขนาดเน็ตไปนู่นไปนี่เน็ตยังเอาจกกระเป๋าตังค์เน็ตซื้อเลย เขาไม่ให้เน็ตยังมีน้ำจิตน้ำใจเฮาได้กินเนาะเฮาพาลูกมาเหมือนหนองประจงประจักษ์อย่างเงี้ยเน็ตพาลูกไปเที่ยวอะ กลับบ้านเน็ตจะจอดซื้อไอติมมาให้แกตลอด หรือขนมอะไรที่แกชอบเน็ตกับลูกจะจอดมาให้ตลอด เน็ตไม่ได้หวังว่าเขาต้องเอาเงินให้นะถึงจะซื้อ จิตใจของคนที่ เป็นเมีย เฮามีความสุข เขามาบ่ได้เฮาเฮ็ดอีหยังให้เขาได้แน่ เขามักอีหยังซื้อโลดไม่จำเป็นต้องรอว่าเขาบ่ให้เงินมา บ่โจกแล้ว ถงส่งเจ้าของจะบ่ให้บินจักบาทเงินเจ้าของ นี่แหละฝรั่งเขาจะดูตรงนี้นะ บ่แม่นว่าโอ๊ยกูบ่ให้ไป ก็บ่ซื้อให้ วันไหนกูฝากเงินไปถึงจะซื้อให้จังซี่บ่เขาคิดเด้อจ้ะ ความที่เราทำอะไรเล็กๆน้อยๆเราอาจจะทำไปเหอะเพราะเราอยู่ด้วยกันแต่ฝรั่งเขามองกลับอีกด้านหนึ่งนั่นก็คือเมียเราก็ยังมีความคิดเนาะ ไปข้างนอกเห็นอะไรชอบเขาจำได้หนึ่งเขาจะคิดเลยเขาจำสิ่งที่เขาชอบได้สองก็เราเอาใจใส่ สามเราเก็บข้อมูลของเขา ว่าเขาชอบอะไรเขาชอบกินนั่นเขาชอบใส่นี่เขาชอบ อะไรอย่างนู่นอย่างนี้จะเห็นว่าวันเกิดเน็ตจะรู้ว่า แกใส่รองเท้าไซส์ไหน แกชอบดื่มไวน์ยี่ห้ออะไร แกชอบกินอาหารทะเลอะไรทำไมเน็ตรู้เพราะเน็ตเอาใจใส่ นี่แหละฝรั่งมันจะซื้อใจเขาได้ตรงนี้ ไม่ใช่ ความสวยบางคนบอกโอ้ยไปศัลยกรรมเพื่อดึงใจสามีโอ้ยบางคนไปอัพ อึมให้มันเด้งขึ้นเพื่อดึงสามีไม่ไปติดผู้หญิงอื่น บ่แม่นได้จ้ะ นะความสวยมันไม่ได้ดึงให้ผู้ชายอยู่ด้วยตลอดนะ สวยได้ แต่จิตใจคุณไม่สวยอ่ะเขาก็ไม่อยู่ต่อให้คุณสวยเหมือนดาราฮอลลีวูดเขาก็ไม่อยู่คุณเห็นไหมดาราฮอลลีวูดสวยปานใดเขายังหย่าเขายังทิ้งกัน เพราะหัวใจ นะหัวใจหุ่นจะอรชรเหลือแต่กระดูกเดินลมปิว เซ็กซี่อันฝรั่งที่มันผิวปากใสนะ เขาต้องการคุณแค่7 นาทีคุณเคยฟังเพลง7 นาทีไหม หลังจาก7 นาทีแล้วน่ะอะไรจะเกิดขึ้นอย่าไม่รู้ แต่ถ้าหากคุณมีจิตใจดีต่อให้หน้าตาคุณขี้เหร่เขาก็อยู่ อันนี้บ่ได้ยอเจ้าของดอก หลายคนบอกโอ๊ย อะไรนะเน็ต หน้าตาบ่สมผัวเมื่อก่อนขี้เหร่ฟันเหยินตัวแหล่หน้าดำหน้าไหม้เพราะทำเคดดี้ ผัวคือหล่อแท้เมียคือบ่สมผัวไปเดินตลาดเขาพูด ถามว่ารู้สึกหน่อยไหมไม่ได้หน่อยเพราะเรารู้ว่าถึงเราจะขี้เหร่ถึงเราน่าจะอัปลักษณ์แต่หัวใจเราอะเราอยากดูแลเขาเรารักเขาเราไม่ได้มองที่เงิน และการกระทำที่เราแสดงออกให้เขาเห็นเขาก็รู้เลยแหละฝรั่งอายุตั้ง60กว่าแล้วนะ ว่าเราเสแสร้งหรือเราแสดงออกเพราะความบริสุทธิ์ใจ ถ้าหากเขา คิดว่าแนทเสแสร้งเขาฉีกดากไปโดนแล้ว อยู่กันมาขนาด นี้เขายังยอมแต่งงานด้วยนั่นหมายความว่าเขาก็ เป็นคนที่เช็ค จนชัวร์เขาถึงเอ่ยปากขอเราแต่งงานเอ่ยปากให้เราไปเอาลูกมาอยู่เอ่ยปากที่จะมารับผิดชอบชีวิตครอบครัวเราแม่ลูก ฝรั่งเขาบอกแม่โง่ด้วยจ้ะ อย่าคิดว่าเขาโง่เพียงแค่ว่าเขาจะพูดไม่พูดแค่นั้นเอง บางคนเงียบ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 เก็บกดเก็บกดพอระเบิดบุ้ม ผลปรากฏตามมาหย่าร้างแต่บางคนแบบสามีเน็ต แกจะพูดออกมาเลยแกไม่พอใจตรงนี้แกไม่พอใจตรงนั้นแกไม่พอใจการกระทำของเด็กน้อยแบบนั้นแบบนี้แกจะพูดออกมาเลยนี่ดี เพราะเขามีอะไรเขาพูดเขาแชร์เขาบอก เราก็ปรับเปลี่ยนเราก็จูนเราก็สอนลูกเราก็ให้ ทั้งสองฝั่งมา คุยกันนั่งคุยกันแนทจะจับทั้งแก่แล้วเด็กน้อยมานั่งคุยกันทุกวันทุกวัน 4-5 โมงนั่นคือแก เป็นคนที่ยังพูดฝรั่งถ้าเขาพูดออกมาบ้างจะดีนะคะ เนี่ยถึงบอกว่า ชีวิตของคนเราอ่ะ การใช้ชีวิตการแต่งงานการกินอยู่การเรียนรู้มันอยู่ที่ โปรไฟล์ของแต่ละครอบครัว ถ้าหากเราใช้ชีวิตที่เราเป็นอยู่มาตั้งแต่ ก่อนหน้าจะได้แต่งงานหรือว่าอะไรแล้ว เราก็ใช้แบบเนี้ยมันก็จะไม่ทำให้เราสะดุดหรือว่าลำบากแต่ถ้าหากเรามาพยายามปรับ เพราะกลัวคนอื่นมองว่าเราไม่ดีมองว่าเราใช้ชีวิต ไม่สม มาดาเมียฝรั่งมองว่าคนอื่นเขากำลังจับจ้องชีวิตของเราจะขึ้นสวรรค์หรือลงนรกเรามัวแต่ไปมองไปเอาความคิดคนอื่นมาเป็น นายของตัวเองบ่มีความสุข นะคะบ่มีความสุข คุณก็จะทุกข์อยู่อย่างนั้นแหละ สู้ทำตัว ให้ตัวเองรู้สึกหายใจคล่องคนอื่นหายใจไม่คล่องช่างเขามันปัญหาของเขาคนอื่นเขาจะ หายใจตะกุกตะขักหรือขวางหูขวางตาเวลาเห็นเราเดินหรือว่าเห็นเวลาเรากินอาหารหรือว่าเห็นเวลาเราไปนู่นไปนี่ อันนั้นมันเป็นปัญหาของเขา มันไม่ได้มาทำให้ชีวิตของเราต้องปรับเปลี่ยนเนาะจ้ะนี่คือสไตล์ครอบครัวของแนทเนาะไม่ได้ไปพูดพิงหรือ อ้างอิงหรือเบียดเบียนครอบครัวคนอื่นมาพูดในครอบครัวและสไตล์การใช้ชีวิตของแนทแล้วก็ครอบครัวเราอยู่แบบ การเอาใจใส่ การดูแลซึ่งกันและกันการ ไปด้วยกัน ก้าวไปด้วยกัน เสมอกัน ไม่มีคนไหนคนหนึ่งที่อยู่เหนือคนไหนคนหนึ่งเนาะ นั่นคือเน็ตกับสามี เราจะเดินก็คือเดินไปพร้อมกัน แม้แต่การตัดสินใจเมื่อวานนี้เน็ตก็ถามเกว่า เออ สัญญามันจะหมดแล้ว ฉันจะโทรไปหาเจ้าของบ้าน เธอจะต่ออีกกี่ปี เกก็ถามเธอจะเอากี่ปี เนี่ยคือการคุยเน็ตก็เลยว่า เอามันอยู่ที่เธอนะ เกก็เลยว่า เธอกับฉันไม่ได้แต่งงานกันเหรอ ไม่ได้เป็นผัวเป็นเมียกันบอกทำไมเธอต้องมาเอาความคิดฉันคนเดียว เน็ตเลยอธิบายว่าที่ฉันถาม เพราะว่าฉันไม่รู้ว่างานเธอน่ะ การเงินของเธอน่ะ ตอนเนี้ยมันอยู่ขั้นไหนแล้ว หรือมันติดตรงไหนอยู่ ถ้าหากฉันไปบอกเขาว่าปีหนึ่งแต่เธอไม่สามารถทำในปีหนึ่งได้ ฉันก็ขี้เกียจไปต่ออีก แกก็เลยบอก อ๋อ โอเค เข้าใจแล้วที่เธอพยายามบอก คือเราบ่ฮู้เราบ่ได้เฮ็ดงาน เราไม่สามารถที่จะไปบอกตัดความแน่นอนได้แน่เลยบอกเมื่อเธอพร้อม ฉันก็จะพร้อม แต่ถ้าเธอถามฉันว่า ฉันอยากได้เท่าไหร่ ฉันอยากออกให้เร็วที่สุด นี่แหละเน็ตเลยบอกเก ฉันอยากทำแค่5 เดือนปุ่นแต่มันเป็นไปไม่ได้เกก็เลยบอกงั้นต่ออีก2 ปีนอกจากเน็ตก็จะต่ออีก2 ปีเนาะนี่คือเป็นการที่เราก็รู้สึกปลื้มเลยแหละ เวลาเขาพูดว่าเอาเธอกับฉันไม่ได้แต่งงานกันติ เป็นอย่างเธอถึงว่าเหมือนกับ ฉันต้องตัดสินใจคนเดียว คนแต่งงานกัน เราต้องตัดสินใจร่วมกันเน็ตก็เลยอธิบายไปว่าความคิดของเน็ตน่ะ ที่ถามอย่างนี้เพราะแกเป็นคนที่ทำงาน แกเป็นคนรู้เกี่ยวกับอหย่างล่ะ เวลาของการเงินเน็ตเลยว่าเน็ตไม่รู้ ฉะนั้นอย่ามาถามว่าฉันต้องการเวลาเท่าไหร่ ถ้าหากให้ฉันตอบนะฉันอยากได้แค่5-6 เดือนแค่นั้นล่ะ แกก็เลยเข้าใจ แกเลยบอกให้เน็ตต่อ2 ปีเนาะ เอาเลยจ้ะเน็ตไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ มาไวไปไว ตะกร้า เพราะว่าเดี๋ยวสิได้เฮ็ดกับเขาอีกละพี่น้อง มาข้าวเหนียวไว้แล้ว จะกินส้มตำบ่สิไปต่อยบักฮุง เอาเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ บางทีอาจจะไลฟ์สดนะคะ วันอังคารไหม ดูก่อนเนาะจ้ะ ยังไม่รับปากเลยจ้ะเด้อ